หวยลาววันนี้ งวดล่าสุด มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เรามาตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่เลข หก ตัวกันก่อนเลยครับ เลข หก ตัวได้แก่หมายเลข สองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม สองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เลข ห้า ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เลข สี่ ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดเก้าสาม หนึ่งเจ็ดเก้าสาม เลข สาม ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม เลข สอง ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เก้าสาม เก้าสาม เลข หนึ่ง ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข สาม เลข หนึ่ง ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข สาม เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ ได้แก่ หมายเลข สองสาม ถูกกับนามสัตว์เลขลิง หมายเลข สองสาม ถูกกับนามสัตว์เลขลิง หมายเลข สองเก้า ถูกกับนามสัตว์เลขเอียน หมายเลข สองเก้า ถูกกับนามสัตว์เลขเอียน หมายเลข สามหนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขกุ้ง หมายเลข สามหนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขกุ้ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ